วันนี้มะลิกับทินจะต้มมาม่ากินเพราะว่าหิวข้าวมาก
แต่ทุกคนวันนี้เรามีลูกชิ้นปลาแล้วก็ทุกอย่างแล้วก็ไข่แหมเราจะรวมกันเพราะว่า
บ่ได้กินข้าวเช้าเตี้ยนี่คือบ่ายสองแล้วนะแม่หิวขนาด
วัน เพราะว่าแต่ว่าเราแอบไปเที่ยว
แอบไปเที่ยวเมื่อวาน
ตื่นมาอยากกินมาม่า
แม่ต้องเข้าใจเข้าใจว่า วัยรุ่นน่ะเขาจะชอบเที่ยววันศุกร์กัน
แล้วก็ตื่นมาไม่รู้จะกินอะไรกินมาม่า
เอาเอาเอาผักใส่เลยเอาผักใส่เลยเนาะ
ปันเตียค่ะ
เอาเดี๋ยวเส้นเออ
อ๋อใส่ใส่ได้ได้ได้
รอให้เส้นเอ่อ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมันจะแหลวเส้นจะแหลวเขาชอบเส้นกรอบๆมันต้องใส่เยอะ
ใส่เลย เออค่ะเป็นไม่ต้องฉีกเยอะเป็นชอบใจอี
มันก็ชอบอันน้อยแหละ
มีอีกนะในตู้เย็นนะลูกเอามาใส่อีกไหมล่ะ
ไม่ไม่พอแล้วพอแล้ว
ถั่วงอกคุณแม่ไม่ได้เอามา
อ๋อแม่ลืม
อ๋อโทษรีบไปเอาแป๊บหนึ่งนะคะแม่
ได้ค่ะ
ลูกชิ้นนิดเดียวเพราะว่าเอ่อเอ้าเส้นแม่ล่างแล้วบอกเออถั่วงอกแม่ล่างบอก
ล้างหมดแล้วลูก
เลิศ
ถั่วงอกแม่ถั่วงอกแม่ยังไม่ได้ล้าง
อันนี้ แม่อันนี้จะเป็นสองรสชาติรวมกันนะ อันนี้จะเป็นรสชาติต้มยำ รสชาติต้มยำ
เย็นตาโฟ
แล้วก็ลี่ชอบกินเย็นตาโฟถ้ารวมกันมันลำมาก
อ้าวอันนี้เย็นตาโฟเนี่ย
เอาแม่แม่เย็นตาโฟกับต้มยำ
โอ้ทำไม
ถั่วงอกใส่เยอะก่อน
ใส่เลยประมาณแฮมน้อยหนึ่ง ชอบเก็บเก็บ
เอาเลย
มาละมาละ เออโอเค
โอเคโอเค
เย็นน้อยหนึ่ง
อย่าอย่าลืมเอาไข่ใส่นะลูกรีบเอาไข่ใส่เดี๋ยวมันไม่สุก
อ๋อ
ใส่ใส่ข้างนี้เออนี่นี่
อ่า
ใส่คอลลาเจนอ๋อ
อุ้ยหากะ
โอ้ไม่เป็นไร
คอลลาเจน
โอ้ยดูดูไข่จะตอกไข่จากหน่อว้า
เออล่า
โอรีบมาหา
รีบเป็นแม่สีเรือนได้แล้วนะใส่เลย
ใส่นี่เนาะ
ยังยังยังค่ะเป็นโรไข่ก่อน
ลูกก็อยาก อยากอยากจะใส่ก็ใส่ได้ลูก
เชื่อไอ
ใส่ได้ ใส่ได้ มันต้องรอไข่เมียน แต่ว่าถ้าเป็นสีขาวๆนี่นะที่ชอบกลนะ คือมันเหมือน separating อันนี้เย็นตาโฟของลี่จะเป็นต้มเอ่อไม่ใช่ของตัวเป็นอะไรอย่างมอไร
ของนี่เป็นเอ่อต้มยำน้ำข้น
ต้มยำน้ำน้ำน้ำข้นหรือเปล่า
วันนี้
น้ำข้นประมาณนั้น
ลูก
วันนี้ตั้งลี่ตั้งเอ่อทั้งลี่ทั้งถิ่นเราสองคนนี่ตื่นสายมากปกติถิ่นจะตื่นเจ้าเลยลี่เนาะแม่
ตัวไปแอวมาเนี่ย
ใช่ก็ปกติ
หอมค่ะเฟิร์นเขาเนี่ยบ้อกแล้วยืนอยากไข่อ่ะ
โอ ไม่เป็นอะไรอยู่ ถ้ามันสูเดี๋ยวมันจะ
ไข่ของเปิ้ลจะแดง
แต่แม่บ่ชอบไข่แตกนะ
แม่นหอมมันยัง
ถิ่นถิ่นก็แอบของถิ่นแตกไปแล้ว แม่เว้ย
สามารถ ชิม
อยากชิม
โอ้
Oh my god อร่อยเฮ้ยทำไมมันลำขนาดนี้วะ
อร่อย อร่อยจริง
ดูสองรสชาติผสมผสมกันนี่ลำมาก
รวม
ถ้าเส้นมันเปื่อยแล้วก็ปิดแล้วก็ใส่ผักได้แล้วลูก
โลไข่ก่อนเนาะ
อ๋อ ขอขออนุญาตชิมทั้งเส้นนะ
อืม
อือหือ อืม
อือหือ
อืม
ผ่านมาม่าออกรสชาติใหม่กับก๋วยเตี๋ยวเรือเขาต้องไปลอง
อืม อันกรอบๆนะจะชอบเท
อืม รวมใส่เออ
อืม แล้วก็ผักเนาะ
มันกรอบกรอบ
แล้วก็ปิดไฟเลยลูก
ถิ่นซื้อชีสมาอยากกินกับชีสก่อน
แย่อยากกินกับ
มอสซาเรลล่า
รีบรีบปิดไฟเลยก็ได้ลูกเออ
เอาชีสก่อนน้อยหนึ่งก่อน
น้อย
น้อยหนึ่งหนึ่งฝั่ง
ทุกคนเข้ามาพอกับหนึ่ง มามามาไข่ของลี่อ้ายังไม่ได้สุกเตี่ยได้อยู่
อืมน่ากินใส่ชีสอ้าวของลี่ไข่แตกว่ะ มันหีบอันนี้บ่
วันนี้เราถึงใส่ชีสละ
เขาแค่อยากลองมันเป็นจะได
แต่ทุกคนวันนี้อืมเปลี่ยนของแม่จะปาเขาไปกินร้านอาหารบะฮู้เนาะ
ญาติ แต่ว่าลองต้องกลับมาม่าก่อน อืม อือหือ
อืม
ชีสไปละลาย
มันฮ้อนแล้ว เชื่อหนู แล้วมันละลายเอง
เชื่อหนู
แป้มากินแม่ เอาถ้วยมามากินด้วยกันนะ
ลำกว่ามาม่านะลิถิน
ลำมากอร่อย
ลำขนาด อือหือ
พอดี
แล้วตัวคือแล้วตัวปิ๊กมากี่โมงตัวตื่นเที่ยงวันว่ะ
ตีสามค่ะ
นี่อืมมาใจปิ๊กมาเที่ยงคืน แต่
เที่ยงคืนที่บ่ได้เป็นคนปกติ
แม่ แม่รับแล้วนะ
แม่นแม่รับแล้ว กลับมาตีสาม ไปแอล
มันเป็นวันศุกร์นะแม่
แม่น
เนาะ
แม่ตกใจก่อนที่เมียนเฮาขลมต้มต้มเข้ามาห้องอ่ะ
เออเข้ามาเสียงดังน้อยดีแน่
แม่คิดว่าเป็นโจรบ่
เอา
บ่ฮู้แม่รับ
ถิ่นกระโดดใส่เตียงต้มเลยอ่ะ
แม่รับแม่ตื่นแล้วแม่ก็รับต่อ แต่ว่าตัวนอนสลับตี แม่คิดว่าเป็นมะลินอนแต่แม่แต่กลายเป็นกระถิน
วันนั้นน่ะ
วันนั้นนะ
แม่ นอนดึงก่อนถิ่นนอนดึงก่อน
ถินเออ
ไผ่นอนดิ้งกว่า
ไผ่ไผ่นึ่งดึงกว่า
แม่นอนแล้วแม่บจิสน
เออ กระถิน
แม่สน
แม่หันหน้าไปหามะลิมะลิมันจมหันหน้ามาหาลิอย่าง โอเคอันแม่
มันชอบ
ชอบจม
มันชอบไอ้อย่างบ่ฮู้ถ้าถ้าบ่ได้สบายใจมันเห็นหน้ามาหาอย่างเป็นอย่างตัวโจหันไปหาแม่
เปิ้นนอนอยู่หันก่อนแน่
มันต้องมี มันต้องเป็นสองคนที่ต้องจะอี้เป็นอย่างตัวโจหันมาหาแม่ฮะ แล้วก็เป็นอย่างต้องให้แม่หันไปเป็นอย่างตัวโจบ่หันไปถ้ามันอันนี้กับตัวเยอะขนาด
แก้มหู
บ่เจ็บสมองนั่นน่ะ
เบื่อเนาะถินเนาะ
อืม
อ้างก็ขอไปกินก่อนเด้อ
โอเค
โอเคเด้อไปกินก่อนเด้อบ๊ายบาย